เออปวดเออแข่งกับแม่ว่าใครอึออกก่อนคนนั้นชนะ
เพื่อ
ไม่รู้อ่าน้องชนะ เห็นไหม เออ <laughs> ป๊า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 รู้ไหมว่า แม่ลินขายพวงกุญแจรินเดเล่ด้วยนะ
ครับ
รู้หรือยัง
รอ
ฝากพี่ๆทุกๆคนนะ เข้าไปกดไลค์เพจจงเป
อ่าฮะ
รินเดเล่ด้วยนะคะ
อืม
ใครสอนลูกขายของ
รินเดเล่จัง ดูท้องน้องสิ เห็นเปล่า นี่ลูกของเรา <laughs>
ครับ ปั๊มลูกแฝดอีกคนหนึ่ง
เดี๋ยวดิ
อยาก
ยังไม่คลอดเลย เฮ้ย
นี่นี่ลูกแล้วใช่ไหมโคตรแบบทะนุถนอมอะ
ใช่ <laughs> ตื่นเต้นไหมเนี่ย เอาไปไหนอ่ะ เล่นเกมหมอ
บอกว่า ซื้อรถถังมาให้ลูกเล่นเหรอ
ไม่รู้ว่าจะมีลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชาย เอ้า <laughs> เราต้องรอให้แบบคลอดก่อนถึงจะรู้เพศ เดี๋ยวน้องให้ดูชุดนี้ น้องน้องเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง เป็นชุดที่แบบคุณแม่ไว้ใส เห็นไหมน่ารัก
ผู้หญิงก็จะมานิดนึง
ดี <laughs> บ้านสายทองเลยปะ น้องน้องมีเรื่องจะสารภาพอ่ะ
ไปทำนมมาใช่ไหม
ไม่ น้อง น้อง น้องท้องกับ
อ้วน
กับหมูกระทะ <laughs> น้องไม่ได้อ้วน อ่ามีน้องๆ แฟนคลับอ่ะ
ไปเปลี่ยน
อยากให้ อยากให้แนะนำตัวหน่อย โอ้ยอย่าไปเล่นฟีฟ่าสิ มาแนะนำตัวหน่อยเร็ว ว่าเป็นใครชื่ออะไร
อ๋อ
แนะนำตัวหน่อยสิ อยากรู้จังเลยค่ะว่าผู้พี่ลินชื่ออะไรเป็นใครอะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อลินดิเล็กจัง
<laughs> เอาเหรอ นี่ฉันเล่นกับตัวเองอยู่เหรอเนี่ย
อ่าฮะ
<laughs> ก็
มันก็จะประมาณแฝดๆหน่อย
อ๋อ แฝดๆหน่อย ก็เอาเป็นว่าให้ทุกคนเรียกว่าผู้พี่ลินแล้วกันนะคะ แต่แบบน้องๆเขาชอบแบบที่แทนตัวเองว่าน้องอะไรอย่างงี้ไง
ตามนั้นครับ เอ่อต้องทำความเข้าใจหน่อยว่า
ว่า
เวลาเรียกอีกฝ่ายก็เรียกว่าน้องแทนตัวเองก็เรียกว่าน้อง
อันนี้เริ่มงง
บางครั้งคนฟังมันก็งงเหมือนกัน
<laughs> น้องอ่ะ จะเรียกผู้ว่าน้องเหมือนกัน แล้วก็จะเรียกตัวเองว่าน้องเหมือนกัน จะแทนตัวเองว่าน้องเหมือนกัน ก็เลยอาจจะงงๆหน่อย เล่นด้วยกันเปล่าเกมเนี้ย ถ้าใครทำหล่นอ่ะ คนนั้นแพ้เล่นปะ
แล้วมันต้องมีเดิมพัน
เดิมพันยังไง
คนแพ้ล้างจาน
<laughs> อะไร ใช้งานน้องได้ไงอะน้องท้องอยู่น้องไม่ล้างจานนะ แล้วดูดิ มันเริ่มยากแล้วนะเนี่ย
เอ๊ะ
เห็นไหมน้องเล่นหลายครั้งละ
มันคือเกม
ทำตกแน่ มาเล่นตาใหม่กัน โอเค
โอเค
เล่นต่อจากเดิมเลยโหเอ้า
เอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
แพ้แล้วอ่ะ
เพิ่งจะ ผมเพิ่งแตะเนี่ยนะ
เออ ก็เล่นใหม่แล้วกันอะเดี๋ยวให้เล่นใหม่อีกรอบนึง มาดูซิอ๋อ
เบิ่งเบิ่งหน่อย
เฮ้ย มันเริ่มจะสั่นแล้วเมื่อกี้
ทุกอย่างมันต้องมีหลักการมีขั้นตอนวิธีการนะฮะ
ไม่ ไม่ต้องมีขั้นตอน อันเนี้ยดวงล้วนๆเลย จริงๆ เห็นไหมดูหน้าน้องก่อนอีบอะ
โอ้ไม่มองก็ได้
เออ เห็นเปล่าดูดีว่าใครแพ้ น้องเซียนแล้วนะ เฮ้ย น้องเริ่มเครียดแล้วอะ
เครียดแล้วล่ะ
เอ้ย เอาล่ะ เอา ทำไง ไม่ทำไง ทำไง คิดลังเล
ใจเย็นเพื่อน
ทำไม
ใจเย็น
ทำไมไม่หยิบสักที โอ้โห
งะเนี่ยคนจริง
เลียนแบบน้องอะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย สั่น
เซียนไงเซียนไหนเซียน
น้องทำแพ้แล้วอะรอบแรกน้องชนะ รอบที่สองน้องแพ้ น้องปวดท้องอะโอ้จะเข้าห้องน้ำ ไม่เล่นแล้ว ขอเข้าห้องน้ำก่อน
ไอเราก็เรียกว่าปวดท้องคัน
ไม่อะ มือสั่นอะ ดูดิ ไม่เล่นแล้ว
ทำไมต้องเครียดขนาดนี้นะก็ขี้เห็นปะ
ไปใช้ห้องน้ำก่อน เออ นั่นสิ เราดูดิ ดึกป่านนี้เรายังไม่นอนกันเลย ตีสาม อืม
ดูเวลาตรงไหนอะ
นี่ข้างล่าง
อ๋อโอเค
วันพฤหัสในเกมอะ ใช้ห้องน้ำแป๊บ
โอเคครับ
แต่น้องต้องอาบน้ำแล้วก็นอนด้วย ว่าแต่ว่าคนท้องเนี่ย หน้าอกเขาก็จะใหญ่เพิ่มด้วยเนาะ เออ เราต้องมีน้ำนมให้ลูกของเราอะ เดี๋ยวเรามาดูน้องอาบน้ำกัน อีอี
ทำไมไม่เคยแบบกางกงกางเกงนี่ไม่เล็ดบ้างเหรอเวลานั่ง
ก็ ก็นั่งทั้งอย่างนั้นไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้คืออะไรอ่ะเปลี่ยนชุด
ก็ก็เปลี่ยนชุดไง แต่ว่าทำไมแบบ
แล้วไม่ชุดมันชุดเดิมอ่ะ
ไม่ใช่ชุดเดิม เดี๋ยวให้ดูนิดนึง
เอามันบักอ่ะ
ไม่ แล้วแบบ คือแบบ โอ๊ย เห็นท้องไหม
เห็นพุง
<laughs> เอ้ย ดูดิ ท้องโคตรโตอ่ะ โอ้ อาบเสร็จแล้วหรอ ไวเวอร์ คงต้องนอนแล้วล่ะ ง่วงนอนแล้ว เล็งทำไม นอนนอน นี่ไง โอ๊ย
ไม่ต้องเล็งแล้วเนี่ยโอ้เปลี่ยนเปลี่ยนเกงในเหอะเห็นแล้ว
<laughs> เห็นแล้วแบบ
อุจจาตา
เออ ตูดดำเวอร์อ่ะ จริงๆน้องไม่ได้ตูดดำนะ ตูดน้องขาวกว่าหน้าอีก มานอนได้แล้วมา
ปกติทาครีมที่ตูดไม่ใช่ทาที่หน้าใช่ไหม
เริ่มจะหิวแล้วนะ ใครทำกับข้าววันนี้ น้องทำ
พี่เองน้อง
ได้ค่ะ เดี๋ยวน้องให้พี่ทำ อืม ตื่นแล้วไปทำกับข้าวเก่ง
ตื่นก่อนจะ ต้องออกกำลังกายก่อนนิดนึง
ใช่ ตื่นแล้วต้องออกกำลังกาย มื้อเช้า ก็ถ้าเราให้กินของหวานเราจะได้ลูกสาวนะ ถ้าเกิดกินพวกแบบเบคอนหรือว่าอะไรเงี้ยจะได้ลูกชาย แต่ว่า ไม่ค่อยมั่นใจว่าที่ผ่านมาน้องกินอะไรเนี่ยน้องถึงได้แบบท้องป่องขนาดนี้ กินตอนนี้คงจะไม่ทันแล้ว
น่าจะกินช้างไปทั้งตัว
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ไม่เคยอาบน้ำเลยนะ ตื่นแล้วก็เปลี่ยนชุดอะไม่เคยเห็นอาบน้ำเลย
คนมันสะอาดอยู่แล้ว
หรอ
คนอาบน้ำอะสกปรกรั่ว
อาจ้ะไม่ต้องอาบหรอก ออกกำลังกายแบบเหงื่อโชกโชกมาไม่ต้องอาบหรอก นอนดมเหงื่อไปเลย เฮ้ย ลิลลี่
ฮะ
ลิลลี่ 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 น้องจะคลอดแล้ว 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 แล้วน้องก็อยากกินโยเกิร์ตด้วย อันนี้นะ คือ เอ่อ คือมันปวดมากเลยอ่ะ อีกสามชั่วโมง แต่คือเราจะให้คลอดตอนนี้เลยได้หรือเปล่าเนี่ย แต่ขอ ขอกินก่อนนะ ทำอาหารช้า น้องต้องกินโยเกิร์ตก่อนแล้วเนี่ย กว่าจะทำเสร็จดูดิโอ้จะคลอดแล้ว
โอเค
จะคลอดแล้ว จะคลอดแล้ว
แล้วมันต้องคลอดที่ไหนอ่ะ
ดูดิไม่เป็นห่วงเลย คลอดที่บ้าน น้องซื้อเปลเด็กมาแล้ว แต่ถ้าเราจะไปคลอดโรงพยาบาลก็ได้ แต่ว่าเราอยากคลอดที่บ้าน ไม่อยากไปโรงพยาบาล
แล้วค่อยตัดสายดืออะ
ก็มิวไงตัดให้น้อง ตกใจเลย เพิ่งจะตกใจ
ฮะ ดีเลยไปปะเนี่ย
เออ ดีเลยไปปะโห ตอนนี้ทุกอย่างแบบดูแย่มาก ขับถ่ายไง เพราะว่าน้ำคร่ำน้องจะแตก อืม
น้ำค่ำคือน้ำที่แบบว่า ไม่เช้า
<laughs> ไม่ใช่แล้ว คนละเรื่อง ไปหาแม่ไปน้ำคร่ำคืออะไร อันนี้เราก็รีรอนะ ไม่คลอดสักทีไปคลอดดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมาทายกันก่อน คิดว่าเป็นลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชาย
เอ่อผู้หญิงฮะ
น้อง น้องอยากได้ลูกผู้ชายอ่ะ เพราะว่าจะเป็นคนแรกที่สืบตระกูล ลูกผู้ชายอ่ะ รีบวิ่งไปดูดิ เห็นไหมตื่นตระหนกมากอ่ะ ตื่นตระหนกกว่าน้องอีก ลิลลี่กำลังตั้งครรภ์ กำลังคลอดแหละ ไม่ตั้งละ เบ่งนิดนึง เป็นกำลังใจให้น้องหน่อย
เดี๋ยว อย่างนี้เลยนะ
เออ เบ่งงี้แหละ โอ้ กำลังเบ่งอยู่ โอ้ยปวด น้องปวด โอ้ยน้องปวด
ออกมามามาเดี๋ยวนึง มาสิ
ตัดสะดือให้ ตัดสายสะดือให้น้องด้วย เย้ ได้ลูกผู้หญิงจริงด้วย
เห็นไหมล่ะ
ลิลลี่ได้ให้กำเนิดทารกเพศ girl นะคะ เด็กผู้หญิง เด็กน้อยต้องมีคุณ เด็กน้อยต้องมีชื่อเรียก คิดไว้หรือยังว่าเด็กผู้หญิงจะชื่ออะไร น้องอยากให้ชื่อไดอาน่า วันนี้น้องไปดู Wonder Woman ไปดู
ใหญ่อันน่า
Wonder Woman กับแม่มา ไม่โกรธหรอ
ไม่เคยชวน
ปกติบอกว่าไปดูหนังมาจะโกรธนะ
ลูกคงลูกเขยไปดูอ่ะ
อ๋อเหรอ
เฮียไม่เคยชวนอ่ะ
กล้าไปดูกับแม่เหรอ ฮะ
ทำไมอะ อ่ะไดไดอาน่าจริงดิ
จริง นี่ไดอาน่า อุ้ยตัวขาวน่ารัก
ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัว
ดีนะไม่ดำ
อาเบะ
ดูลูกน้อยก่อนเลย เออร้องไห้ร้องไห้ โอ้ยยังจะสวีทอีกนู่นลูกร้องอ่ะ ดูซิถ้าเราไม่เลือกอะไร
ความมีความสุข
เขาจะทำยังไงกับลูกที่กำลังร้องไห้อยู่
จะปั๊มคนต่อไปต่อทันที
<laughs> จะบ้าเหรอ ลูกร้องอยู่อ่ะ เอ้ยดูดิ แบบเป็นคู่รักเข้าใหม่ประมาณน่ะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย ไม่สนใจเด็กจริงเหรอ เฮ้ย นี่ไงขึ้นมาแล้วเนี่ย
นี่ครับจรวดขึ้นนี่ครับ
อืม นี่พัฒนาทักษะการเลี้ยงดู อันเนี้ยมันเป็นทักษะที่มากับในภาค Parenthood อ่ะ อืม เป็นภาคใหม่ ภาคครอบครัวนี่แหละ โอ้ยยังร้องอีกเหรอ เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ ดื่มนม นี่ดื่มนมจากเต้านะ ดูดิ
ไหนอ่ะ
ดูดนมนั่นไง
ดูดยังไงวะเนี่ย
<laughs> ก็นี่ไง ดูดจากเต้า ผู้ชายให้ดูดจากเต้าไม่ได้ ผู้ชายไม่มีน้ำนม น้ำนมแม่ดีที่สุดเลย
รู้แล้ว
ลุกนั่งอะไรจะออกกำลังกายปานนั้น ไหน โอ้ย ฟิตไปไหน
ไงล่ะ เตรียมปั๊มคนต่อไป
อ่าต้องมาไล่จิ้งจก
ต้องเข้าไปในตู้เสื้อผ้าด้วยใช่ไหม
ใช่ มาไล่จิ้งจก
โอ้โหเนี่ยแหละครับนี่คือความเป็นความจริงนะครับว่า
<laughs>
ใครมันแรงกว่ากันก็ อย่างเงี้ยครับภาพมันฟ้องครับ
<laughs> อะไรไม่ใช่ เมื่อกี้น้องจะผลักเข้าไปไล่จิ้งจกไง
คือไม่ต้อง ถ้า ถ้าเด็กๆดูออกเลยว่าใครใครดูออกนะครับว่า เนี่ย จริงๆใครจีบใครก่อนก็เนี่ยเนี่ยครับ
<laughs> ก็ภาคนี้เนี่ยเราไม่สามารถเลือกนิสัยเด็กได้อะคือเราต้อง เหมือนว่าแบบ ให้เด็กพัฒนา แล้วก็แบบ นิสัยก็มาจากที่เด็กใช้ชีวิตอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับที่เราสอนเด็กด้วยอืม
อ่อนไงอ่ะ
ก็ตอนนี้เป็นเป็นทารกอยู่ยังสอนไม่ได้ต้องให้โตเลย
มันมี
โอเคเดี๋ยวให้โตเลยนะ
แสกเงี้ยเลย
<laughs> เออดูดิ
น่าจะเหมือนแม่ก่อนศัลยกรรมนะ
<laughs> อีบ้าน้องไปใส่ตอนไหน ไดอาน่าได้เติบโตขึ้นมาแล้ว อันนี้เราเลือก อยากรู้อยากเห็นไหม
เอาเป็น
อันไหนดี
ก็ดีนะ
อ่ะให้น้องให้เลือก
เหมือนเหมือนเหมือนแม่มัน
<laughs> ชอบเผือกอะนะ เออดูดิ เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันด้วย อุ้ย มาปุ๊บมาสอนเดินเลยอะอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ดูดิ ดูหน้าตาดิเหมือนใครอ่ะ เหมือน เหมือนเหมือนพี่วิลลี่ตอนเด็ก
เหมือน เหมือนเหมือนผู้ชายมากกว่า
เออ เหมือนผู้ชายเลย โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเลือกทรงผมให้หนูน้อยกันก่อน ไม่อยากได้ทรงนั้น ชอบทรงไหนให้เลือกนะ นี่ก็จะมีผมสั้นผมยาว ดูดิ น่ารักมากอ่ะ อันนี้น้องใช้บ่อยมาก อืม สีแบบนี้มันจะสวย มันคล้ายๆแบบพาสเทลอ่ะ น้องให้ดูสีชมพูนะ เห็นเปล่า น่ารัก <laughs>
แต่ว่าไม่น่าจะมีนะยัง
ใส่วิกไง
ไม่น่าจะได้
น่ารักออก เอ้ย ดูดิ สีม่วงก็น่ารักอ่ะ เราไม่อยากมีลุคแบบสีผมอย่างนี้หรอ
เอาเข่ามาเติมนี่โพนี่เลยเนี่ย
ดูจมูกดิ จมูกหมูน่ารักอ่ะ เห็นเปล่า
เหมือนแม่หมู
นี่น่าหน้าชัดๆ ไม่ น้องไม่ใช่หมู
ว่าไงหมู
อะไรอีอ้วน
หมอ
อะไร อะไรอีอ้วน อะไร อะไรอีอ้วน
วันนี้กินเผ่าพันธุ์ตัวเองไปยัง
เพิ่งโหลดมาใหม่เลยน้องแมวเนี่ย เฮ้ย เป็นเด็กอ้วนจริงด้วยเนี่ย อันนี้คือความอุดมสมบูรณ์อะ ถ้าบนบนเนี่ยแปลว่าอ้วน ถ้าล่างๆคือผอม ทำไมอ้วนอะ โอ้เหมือนอีอ้วนเลย
เหมือนใครเหอะ
เหมือนอ้วนไง
<laughs>
เหมือนอ้วนอะ
ใช่อ่ะ
ใช่ เหมือนอ้วนอะ โถ เดี๋ยวน้องแต่งเอง
ใครว่า
เออ ใครแถวนี้แหละ อีอ้วน
บอกว่าจะลดน้ำหนักอยากจะ
อะไร อะไรอีอ้วน
<laughs> แล้วก็บ่นทุกวันวันนี้กินเยอะจังเลยวันนี้ไม่น่ากินเลยจุกแล้วเนี่ยโอ้ท้องจะแตก
<laughs> เหรอ
แล้วก็บอกว่าอยากลดน้ำหนักจุงเบยไม่ปีกได้ไหมลูกเทวดาของแม่เทวดา
<laughs> มีปีก เอาเหรอ <laughs> เอาไหม น่ารักดี หมี
มันก็จะบวมๆหน่อยแต่ก็ได้นะ
ก็จะบวมๆหน่อย เอาแพนด้าหรือหมี หมีดีกว่านะ
เอาแพนด้า
คูม้าน่ารัก ชอบคิดไม่ตรงกัน
ตามนั้นครับ ครับครับได้
<laughs> เนี่ยเหมือนคูมะไง
อันนี้สวยอันนี้
แหม เด็กผู้หญิงชอบสีชมพู มันต้องสีชมพู
รู้ได้ไงว่าเด็กชอบเด็กผู้หญิงชอบสีชมพู
ก็ส่วนใหญ่เด็กผู้หญิงก็ชอบสีชมพู สีฟ้า สองสี
ไปทำวิจัยมาเหรอ
น้องรู้น้องเป็นผู้หญิงอ่ะ
รู้ได้ไง
ขาวชมพู
โอเค
เย่ น่ารัก เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลย อ้าวเฮ้ย ทำไมแกเป็นเด็กหัวขาวอ่ะ เราไม่ได้เลือกผมสีนี้ ทำไมผมขาวอ่ะ
พาลูกไปเล่นนอกบ้าน
พาไปเล่นเลยเหรอ เพิ่งจะโตนะ
ใช่ใส่ปลอกคอแล้วก็พาเดิน
เดี๋ยว นั่นนั่นหมาเอ้ย
นะ
ดูน้องดิยังสวยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณนายทำไมต้องแต่งตัวแรดอย่างนี้ด้วย
ไม่รู้สิกันน้องจะไปอ่อยคนอื่นแล้วเนี่ย
คลอดปุ๊บแรดปั๊บ
เออ ไอ้แรดที่ไหนเราไปจูบเธอนั่นแหละ
อืมแล้วทำไมต้องแต่งชุดตัวอย่างนี้แต่งชุดอย่างนี้ด้วย
ก็มันเป็นชุดว่ายน้ำชุดเนี้ย ไปไหนวะ
เดี๋ยว
ตรวจสอบ
ไหนว่าชุดไว้ไหนวะ
เนี่ยชุดว่ายน้ำ วันพีซไง
ไหนอะสระ
ก็มีสระว่ายน้ำหรอก มีแค่อ่างน้ำร้อนไง ก็ต้องใส่ชุดอย่างนี้แหละ ลงอ่างอ่ะ
โอเค
นี่เห็นไหม
อืมแม่ลูกคุยอะไรกัน
ไม่ยอมดูแลลูกอ่ะ ก็น้องต้องมาดูแลเองอ่ะ ไม่ยอมมาดูแลอ่ะ ดูดิ
อ๋อ
อืม พาไปไหนกันนั่นน่ะ
เอาไปเล่น
ไม่ใช่ อีบ้า พาไปอื้อหรือเปล่า มาห้องน้ำเนี่ย เอ้า
อืม
ลูกงง เห็นไหม <laughs> เห็นตูดน้อง
นั่นไงแม่ลูกเหมือนกันเลย
ทำไมอ่ะ
อืมขับถ่ายไม่เคยถกกระโปรงอ่ะ
<laughs> ก็อื้อใส่กระโปรงไง แล้วให้ ให้มิวล้าง
อีกแล้วเหรอเรื่องขี้ขี้เยี่ยวๆไว้ใจผมเอาไม่ใช่
ใช่ แปลกใจเนี่ย ทำไมผมขาวอย่างนี้ อุ๊ยอุ๊ย
มาดูอย่างนี้แล้วน่ารัก
ใช่ น่ารักมาก เอ้า
ที่พ่อจะสาธิตการเอาออกที่ถูกวิธีนะฮะมันต้องนั่งนิ่งๆนะลูกอย่าอย่าเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาลูกมันเสียสมาธิลูกอ่าเสร็จแล้วแค่เนี้ยลูกง่ายไหม
โอ๊ย สอนลูกขี้
เสร็จแล้วก็
พ่อ พ่ออาบน้ำเลย
ล้างมือด้วยนะลูก
อุ๊ย เก่ง แหมล้างมือด้วย ลูกน้องยัง
บอกให้นั่งเฉยๆกันลูก
ขี้ไม่ออกเลย
จะเหวี่ยงหัว
ป๊าป๊าสอนวิธีอาบน้ำหน่อยสิ เอาแล้วพ่อไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำ
อุ้มลูกไปที่อื่นได้ปะ
อะไร เนี่ย เดี๋ยวดูซิว่าจะทำอะไร เอาลูกร้อง ทำไมถึงร้องอ่ะ เดี๋ยวน้องดูหน่อยนะ เศร้าเพราะว่าอุบัติเหตุจากการใช้โถเหรอ โอ้ทำไมอ่ะ
หึ
มันมีอุบัติเหตุยังได้ยังไงอ่ะ
พีม
ขี้บาดตูด
น่าจะ
น่าสงสารอ่ะ
แบบ
โอ้ย ดูน้องเล่นกับลูกดิ
ฮะ
น้องต้องเป็นพ่อแม่ที่ดีได้แน่เลย
เยอะจะโหขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ มีแต่น้องที่เล่นกับลูกอ่ะ
โคตรผาดโผน
ไม่ยอมมาเล่นเลย อ่า
อือหืออือหือ
ไปเดี๋ยวเราพาไปเยี่ยมเพื่อนบ้านไหมโอเคเปล่า เห็นบอกว่าไปเยี่ยมเพื่อนบ้าน
โอเคกลับไป ขออุ้มบ้างเดี๋ยว
ไม่ให้อุ้มน้องจะอุ้มมาอุ้มเองดิอุ้ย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 
ไปไหนนะ
ไม่รู้ไปเล่นอะไรหรือว่าไปหาพ่อนี่ไง ตรวจสอบใบเตาะแตะ โอเค ก็เดี๋ยวน้องขอ ตรวจครรภ์แป๊บหนึ่ง
โคตรชอบท่าเดิน
น่ารักเนอะถ้าเดินอ่ะ อ๋อเดินไปหาพ่อเฮ้ยท้องอีกแล้ว
นะฮะ สิบปีก็ยังเดินอย่างนี้ปะ เฮ้ย บอกว่าเชื่อพี่มันแรง
ดูดิดูดิมาเล่นด้วยกันกับพ่อ โอ๊ยทำไมต้องทำอย่างนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว พ่อจะทำอะไรอะ
พ่อจะพังบ้านน้องอ่ะ ป๊าทำไมป๊าทำอย่างนั้นน่ะ
อือหือ
ก็อะไร
เป็นการสาธิตให้ดูว่าการเล่นของเล่นที่ไม่ถูกวิธีเป็นยังไงนะ
<laughs> เขาต้องสาธิตในสิ่งที่ถูกวิธีสิต้องเล่นแบบนี้โอโอต้องกอดนะโอโอนี่เห็นไหมผู้หญิงอะสอนเล่นตุ๊กตาดีกว่า หนูงงอะ อะหนูเล่นเฉยๆโอ้ โอ้ ไม่เล่นแล้ว <laughs> ไอ้ขี้สงสัยเห็นปะ เอ้าพ่อกับแม่ไปนอนแล้วอะ ร้องเลยไง ไม่มีใครพาเขานอน
เดี๋ยว เออไม่มีใครสนลูกเลย
เอ้า ได้ไงอะ อ๋อ
รับเร็วมารับเร็ว เดี๋ยวเล่
ใคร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 เธอนั่นแหละฉันเพิ่งคลอดฉันเหนื่อยมาเลย
คัมอน เล่
พาลูกเข้านอนเดี๋ยวนี้นี่เดี๋ยวจะให้ดูด้วยว่ามันมี เอ่อมีการควบคุมแบบใหม่นะคะสำหรับภาคนี้เนาะการเลี้ยงดูเราก็จะสามารถแบบสอน สอนเรื่องการขอโทษได้แล้วก็สอนเรื่องการร้องขอแล้วก็ขอบคุณ
และช่วงสาระนะฮะ ครับ
สาระมีอยู่จริงโอ้ย กัดของเล่นไม่ได้นะสกปรก
ที่แม่มันยังชอบกัดเลย
<laughs> อะไร โธ่ไปไปนอนอุ้มเดี๋ยวนี้
Ah, <laughs> Yanabi.
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนบ้านไป
เอ้ยจะ ฮะ
เอ้ยดูลูกมองตาดิดูดิ อ่ะอีอีไปแล้วไปแล้วไปแล้ว งั้นเดี๋ยวน้องซื้อตู้เสื้อผ้าแป๊บนึงนะเพราะว่าห้องเด็กเรายังไม่มีตู้เสื้อผ้าเลย แล้วก็ของเด็กนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว น่ารัก เอ้ยหายไปไหน
กุ้งกิ้ง่กุ้งกิ้ง
นี
ใช่
น่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งสวยไหม โอเคเลื่อนไฟกลับมา
ครับ
แต่ว่า
เออ
สีในนี่มันก็ไม่เป็นสีขาวนะ
เออ มันไม่เชิงสีขาว หรือว่าเราลองเปลี่ยนเป็นสีอย่างนี้อีกทีนึงเผื่อได้ โอเคไหม
โอเค
อันนี้เราต้องกดเพิ่มชุดนอนนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้ใส่ชุดเวลาอาบน้ำเป็นชุดอะไร นี่ก็ไม่ใส่โป๊แบบนี้
เออ
เพราะว่าอาบน้ำเราต้องแบบโป๊ <laughs> ผมเป็นสีน้ำตาลแล้วเห็นเปล่า
จ้ะ
เอ้ย แต่ผมสีขาวก็น่ารักอยู่แล้วอะ เอ้า แล้วพอเปลี่ยนเป็นชุดนี้ก็กลายเป็นผมสีขาว น้องว่าอันนี้น่าจะเป็นที่แบบทรงผมแล้วแหละ เป็นที่ทรงผมเนี้ยอาจจะบั๊ก อีอ้วน
ทำไมพุงนำนมอย่างนั้นล่ะลูก
เฮ้ย จะไปเล่นในของเล่นอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ในของเล่นสิ ในตู้เสื้อผ้า
เฮ้ย
อ้าว
อะไรเนี่ย
หยิบรีโมท เด็กซนไงอย่างเงี้ย ซน ซนเหมือนใคร
ฮะ
ซนเหมือนลิงเลย เราน่าจะแบบมีบ้านชั้นเดียว เราจะได้ไม่ต้องขึ้นลงบันได เหนื่อย เหนื่อยเลย
แต่ว่า
ออกกำลังกายแบบนี้
อ่ะทันก็ดี
เฮ้ย ได้ยินเสียงจิ้งหรีดอ่ะ <laughs> กินข้าวนอกบ้านตอนเที่ยงคืนอ่ะ คิดดูแล้วกัน
เมื่อคืนแล้วเนี่ย จะตีหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ จะตีหนึ่งแล้วไง หนูอยากกินพิซซ่า ไปหยิบพิซซ่าให้ลูก
จะกินพ่อหรือเปล่าเนี่ย อือฮึ
เอา ไม่กินแล้ว
อุ้มอุ้มอยู่นี่ดาวจะจิ้มตาพ่อไหมเนี่ย
<laughs> ทิมแน่นอน กินเร็ว เอาแทนที่จะกิน อะไรเนี่ย เล่นเฉยเลย
อืม สมแล้ว
กินแล้ว มัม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 งอม
อืม skill เหมือนพ่อเลยหยิบขึ้นมาชิ้นหนึ่งแล้วมันก็จะอยู่เท่าเดิม
อ่ะ นี่ไงหายไปแล้ว หายไปแล้ว ยิ้มดูดิ ยิ้ม ยิ้ม อ๋อ
อืมอืมอืม
เล่นอีกแล้วอ่ะ
ตอบสรุจาน
<laughs>
นั่นไง
ทิ้งให้กินคนเดียวได้ไง
ง่วงปะเนี่ย
ไปไหนแล้วน่ะ ลูกอยู่คนเดียวนะ พี่ดูรายการทีวีเหรอ จริงด้วย
ว่าแต่แม่เถอะ
ไม
หายเล่ย
พ่อนั่นแหละ ดูดิ ดูรายการเด็กวิธีการเลี้ยงลูกไงจะได้เข้าใจ <laughs> ปิดเลยน้องไม่ให้ดูเปลืองไฟ โธ่
เปลืองไฟก็มา แม
ก็เปลือ่ง เปลืองไฟอ่ะ ไม่รู้ว่าค่าไฟเท่าไหร่เนี่ย ดูดิเล่นอีกแล้วอ่ะ โอ้ย
จะหมดไปนะวันเนี้ย
<laughs> ไปพาเข้านอนดีกว่าเนาะ ไม่หมดอ่ะ น้องว่ากินยังไงก็ไม่หมด
เดี๋ยวก่อนนอนต้องสอนการพูดคุยสักนิดนึง
ก็นี่ไง เดี๋ยวสอน จะ จะสอนกันตรงนี้เลยเหรอ เอาทิ้งลูกอีกแล้วไหนบอกว่าสอนไง
อืม
ทิ้งให้เดินเอง อ๋อ มาหยิบหนังสือ หนังสือข้างนอก
มันจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่า
นั่นสิ จะเป็นยังไง หันหน้ามองกัน ดูดีว่าเขาจะทำยังไงถ้าน้องไม่กดอะไร ดูดิ เหมือนลูกแบบจ้องตาพ่ออยู่อะเห็นปะ
อืม
ป๊าจะเอาไงกับหนู
อืม
เดี๋ยวน้องเล่นเป็นลูกเอง ป๊าป๊าอยู่ไหน นี่
ไปแล้ว
<laughs> นี่เราเล่นครอบครัวกันใช่ไหม บันเทิงอะเนี่ย ป๊าป๊าอยู่ไหน ป๊าป๊าไปไหน
เอาแน่เอาแน่
คือจะสอนพูดก็ไม่สอนทันทีอ่ะนี่ไงได้สอนแล้ว
อือฮึ
มาสอนกันในบ้านนี่เอง เอาง่วง สอนเรื่องรถไฟ ฉึกฉักฉึกฉักปูนปูน พาลูกไปนอนแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เราไปเที่ยวบ้านเอลซ่ากับอันนากันนะ โอเคเปล่า
ครับเชื่อว่าตลก
<laughs> ไม่ใช่ บ้านเจ้าหญิง หนูอยากไป หนูตื่นเต้นจังเลย อยากเจอพี่เอลซ่ากับพี่อันนา
โทษ
อู้ หนูง่วงอะทำไมไม่พาหนูไปนอนสักที กระทืบเลย กระทืบเลย
อืม
โมโหนะ
โคตรใช่โคตรใช่
โคตรใช่อะไร เหมือนแม่มันเหรอ
โอ้ดูมองหน้าดูมันมองหน้า
มองแรงไง มองแรง มาแล้ว สติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิ รินเดเระจัง ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์